สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมและก็รายการ หลอนต้องเล่า วันนี้ขอเสนอเรื่อง เจ้าของเตียง ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ นับเป็นเวลาได้สามสิบกว่าปีแล้ว ถึงแม้วันเวลาจะผ่านมานานแสนนาน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น ยังคงอยู่ในความทรงจำของฉันไม่มีวันลืมเลือน และเชื่อว่าจะยังคงจำมันได้ตราบนานเท่านาน เพราะไม่ว่าจะเป็นครั้งใด เวลาใดที่เอ่ยถึง หรือคิดถึงเหตุการณ์นั้นขึ้นมา ฉันจะรู้สึกขนลุกซู่ และมีความรู้สึกแปลกๆ ทุกอย่างมันดูเหมือนกับว่าเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง และจนกระทั่งทุกวันนี้ฉันก็ยังหาคำตอบให้กับเหตุการณ์นั้นยังไม่ได้ เพราะไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ ย้อนหลังไปสามสิบกว่าปี ฉันอาศัยอยู่ที่บ้านของลุงและป้าสะใภ้ในซอยกิ่งจันทร์ ย่านถนนจันทร์ ตอนนั้นในซอยนั้นยังไม่เจริญเท่าทุกวันนี้ ซอยเล็กๆแถวบ้านเรายังไม่ได้ลาดยางมะตอย พอฝนตกถนนจึงเฉอะแฉะเป็นโคลนตม บ้านของลุงและป้าสะใภ้ใหญ่โตพอสมควร และท่านไม่มีบุตร เนื่องจากป้าสะใภ้มีปัญหามดลูกไม่ปกติ ปวดท้องบ่อย ต้องไปหาหมอเป็นประจำ ท่านจึงชอบเอาหลานๆมาเลี้ยงไว้ที่บ้านหลายคน ซึ่งรวมทั้งฉันด้วย ต่อมาฉันเกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรง เวลาปวดขึ้นมาทีไร ต้องเอามือกดท้องไว้และก้มตัวงอลง นอกจากปวดท้องเป็นพักๆแล้ว ยังมีอาการจุกเสียดและแน่นอย่างมาก เมื่องอตัวลงรู้สึกว่าความปวดจะค่อยๆบรรเทาลงด้วย ฉันจึงต้องเดินตัวงออยู่อย่างนั้น นอกจากนั้นยังอาเจียนออกมาทุกครั้งที่ปวดท้อง ความปวดเกิดขึ้นบ่อยๆ จนไม่มีกระจิตกระใจจะกินอะไร แต่พยายามฝืน ซึ่งไม่ประสบความสำเร็จเท่าไรนัก ทั้งปวด ทั้งจุกเสียดแน่น อาเจียน ทรมานจนบอกไม่ถูก อาเจียนจนไม่มีอะไรจะออก นอกจากน้ำสีเหลืองๆขมๆ แรกเริ่มปวดท้องและอาเจียน ฉันไม่ได้ปรึกษาผู้ใหญ่หรอก เพราะลุงกับป้าไม่ค่อยอยู่บ้าน พวกเราเป็นเด็กวัยรุ่นที่ดูแลกันเอง จนกระทั่งความปวดทวีขึ้นเรื่อยๆ จนต้องร้องโอดโอย ฉันจึงถูกหอบหิ้วไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวศาลาแดง หมอให้ยาน้ำสีแดงมาหนึ่งขวด พร้อมทั้งยาเม็ดสีขาวอีกหนึ่งซอง แล้วให้กลับบ้าน ฉันกินยาตามหมอสั่ง แต่ยาเหล่านั้นไม่ช่วยให้อาการทุเลาลงเลย ระยะเดียวกันนั้นเอง ป้าสะใภ้ต้องไปรับการรักษาตัวในโรงพยาบาลที่เดียวกับฉัน และต้องผ่าตัดเอามดลูกออก ขณะที่ป้ายังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ฉันก็มีอาการปวดท้องและอาเจียนรุนแรงในช่วงดึกของคืนวันหนึ่ง คืนนั้นฝนตก ในซอยเฉอะแฉะ เดินลำบากมาก ลุงไม่อยู่บ้าน ร่างของฉันถูกหอบหิ้วไปในที่โรงพยาบาลเดิม หมอรับตัวฉันไว้ทันที ฉันนอนรักษาตัวได้คืนหนึ่ง วันต่อมาเมื่อแม่รู้ข่าวว่าฉันเข้าโรงพยาบาลเดียวกับป้าสะใภ้จึงรีบบึ่งไปที่โรงพยาบาล และขออนุญาตหมอรับตัวฉันออกมาทันที ซึ่งหมอก็อนุญาต แม่มีเหตุผลเล่าให้ฟังในช่วงตอนหลังว่า คนโบราณเขาถือ คนที่เป็นญาติพี่น้องกัน ถ้าอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกัน คนหนึ่งจะอยู่ อีกคนหนึ่งจะไป แม่พาฉันไปโรงพยาบาลที่ถนนสามเสน หมอรับตัวฉันไว้ทันที ฉันนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนั้นเป็นเวลาเจ็ดวัน อาการต่างๆทุเลาลงไปมาก เช้าของวันที่แปดนับจากวันแรกที่เข้ามาอยู่โรงพยาบาล ซึ่งตรงกับวันเสาร์ แม่มาเยี่ยมฉันตั้งแต่เช้า เพราะเป็นวันหยุดราชการ จึงเยี่ยมได้เร็วกว่าวันธรรมดา พอสายหน่อย หมอใหญ่เข้ามาตรวจคนไข้ทุกคน หลังจากตรวจฉันแล้ว หมอบอกว่า คุณจะกลับบ้านวันนี้ก็ได้นะครับ เพราะอาการดีขึ้นมากแล้ว หมอจะสั่งยาให้ไปกินที่บ้าน กินยาให้ตรงเวลาหน่อยก็แล้วกันนะครับ คุณหมอคะ ขอให้ลูกดิฉันอยู่ต่ออีกสักสองสามวันได้ไหมคะ เพราะแกไม่ค่อยมีแรง เวลาเดินรู้สึกเวียนหัว หน้ามืดตาลายจะเป็นลม ถ้ากลับไปบ้านเกรงว่าจะไม่มีคนดูแล แม่พูดแทนฉัน จริงอย่างที่แม่บอกหมอ เพราะฉันเป็นคนบอกแม่เอง อาจจะเป็นเพราะโดยปกติแล้ว ฉันเป็นคนขี้โรค เมื่อต้องนอนนานๆ เวลาลุกขึ้นจะรู้สึกเวียนหัว หน้ามืด จะเป็นลมซะให้ได้ แข้งขาอ่อนแรง เวลาเดินก็ต้องเกาะเตียง ประกอบกับฉันไม่ค่อยพยายามฝืนตัวเองเท่าไรนัก เวลารู้สึกหน้ามืดก็จะนอนทันที นอนแล้วก็นอน นอนลูกเดียว แข้งขาที่เปลี้ยอยู่ จึงยิ่งพาอ่อนปวกเปียกมากขึ้น หมอมองหน้าแม่และมองหน้าฉันแล้วพูดสั้นๆว่า ตามใจครับ แล้วหันไปพูดกับพยาบาลเกี่ยวกับยาของฉัน คืนนั้นฉันจึงนอนที่โรงพยาบาล ปกติแล้วตอนกลางคืนจะมีพยาบาลมาตรวจเวรพร้อมทั้งจ่ายยาให้แก่คนไข้ที่ต้องกินยาก่อนนอน ห้องที่ฉันอยู่นั้นกว้างมาก เป็นห้องคนไข้สามัญ มีเตียงคนไข้เรียงเป็นแถวยาวสี่แถว แถวหนึ่งมีสิบกว่าเตียง และติดติดกับเตียงฉันเป็นเตียงว่าง ตลอดเวลาที่ฉันอยู่โรงพยาบาล ไม่มีผู้มาพักเตียงนี้เลย ฉันจึงย้ายไปย้ายมาระหว่างสองเตียงนี้เป็นว่าเล่น นึกจะนอนเตียงไหนก็นอน เคยมีพยาบาลบางคนดุเอาที่ฉันนอนไม่เป็นที่เป็นทาง ฉันได้แต่หัวเราะและไม่ได้ปฏิบัติตาม และพยาบาลผู้นั้นคงไม่ได้ติดใจที่จะดุจริงจังเท่าใดนัก แม้รู้ว่าฉันนอนสองเตียง แม่ก็ดุเหมือนกันว่าไม่ดี แต่ไม่ได้บอกว่าไม่ดียังไง ฉันจึงทำเฉย แม่ซื้อมาลัยพวงเล็กๆสองพวงมาวางไว้ที่หัวเตียง พวงละเตียงตั้งแต่วันแรกที่ฉันเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาล แม่สอนฉันว่า ก่อนนอนให้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางและเจ้าของเตียงด้วยนะลูก ขอให้ท่านคุ้มครองให้หายวันหายคืน จะได้กลับบ้านเราเร็วๆ ฉันทำตามที่แม่สอนบ้างไม่ทำบ้าง เพราะไม่เคยคิดอะไรในเรื่องนี้เลย คืนนั้นกะว่าคงเป็นประมาณสักสองสามทุ่มเห็นจะได้ ฉันยังไม่ง่วง และก็ยังไม่กินยาก่อนนอน พยาบาลจึงไม่ได้เดินมาที่เตียงฉัน จำได้ว่าฉันรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา นอนมองพยาบาลเดินจ่ายยาไปตามเตียงต่างๆ สักพักใหญ่ๆ ก็เห็นแมวดำตัวหนึ่ง ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหน และมาอยู่ในห้องนั้นได้อย่างไร เพราะตลอดเวลาที่อยู่โรงพยาบาล ยังไม่เคยเห็นแมวเลยสักตัว และลักษณะพิเศษของแมวตัวนั้น ซึ่งนอกจากจะมีสีดำสนิทแล้ว ตัวยังใหญ่โตจนแทบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแมวไปได้ ขณะที่เห็นนั้นฉันไม่รู้จะเปรียบเทียบกับตัวอะไรดี รู้แต่เพียงว่ามันใหญ่โตผิดขนาดแมวธรรมดาทั่วไป ในตอนนั้นฉันไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติในสิ่งที่เห็น จึงไม่ได้เกิดความกลัวแต่อย่างใด แมวตัวนั้นปรากฏขึ้นที่หน้าต่างระหว่างเตียงสองเตียงที่ฉันย้ายไปย้ายมาอยู่นั่น มีหน้าต่างสูงใหญ่ ซึ่งมีบานหน้าต่างอยู่สองบาน ลักษณะเหมือนหน้าต่างของบ้านโบราณ อยู่ทางหัวเตียงของฉัน ขณะนั้นฉันเห็นบานหน้าต่างทั้งสองเปิดออกไปกว้าง และแมวสีดำสนิทตัวใหญ่ตัวนั้น ยืนอยู่ตรงขอบหน้าต่าง ดวงตาของมันกำลังจ้องเขม็งมาที่ฉัน เราต่างประสานสายตาจ้องกันนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ฉันก็เห็นว่า แววตาของแมวตัวนั้นส่งประกายดุดันเหมือนกับไม่พอใจสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สักพักกระโดดผลุงมาที่เตียงที่ฉันกำลังนอนอยู่ และเป็นคนละเตียงกับที่นอนเมื่อตอนกลางวัน มันโขลงตัวไปมาช้าๆ แล้วก็ค่อยๆเร็วขึ้น เร็วขึ้น ลักษณะเหมือนกับคนกำลังโล้ชิงช้า ทำให้เตียงเริ่มขยับไหวจากช้าๆ ก็เปลี่ยนเป็นเร็วขึ้น เร็วขึ้น ตามแรงโล้ของแมวตัวนั้น และในขณะนั้นเอง ฉันได้ยินเสียงเหมือนคนพูดดังมาจากแมวตัวนั้นว่า เมื่อไรจะกลับบ้านเสียที ฉันยังคงเห็นแมวตัวนั้นยืนจ้องอยู่ ฉันมองไปที่พยาบาล ยังคงเห็นเธอเดินแจกยาอยู่ จึงอ้าปากเพื่อร้องบอกเธอถึงสิ่งที่พบเห็น แต่ไม่มีเสียงใดลอดผ่านริมฝีปากออกมาเลย ต่อจากนั้นฉันคงหลับไปเพราะไม่เห็นและไม่รู้สึกอะไรอีกเลย มารู้สึกตัวอีกที มีใครคนหนึ่งกำลังเขย่าตัวและเรียกชื่อเบาๆ เมื่อลืมตาขึ้นพบว่าเป็นพยาบาลซึ่งนำยาก่อนอาหารเข้ามาให้ ฉันรับยาเม็ดนั้นมากลืนลงคอพร้อมกับน้ำ พอพยาบาลจากไปแล้ว จึงนั่งนึกทบทวนถึงเหตุการณ์เมื่อคืน ทำไมจึงจำมันได้ดีและติดตาอย่างนั้นก็ไม่รู้ หลังจากทบทวนแล้ว ฉันยืนยันกับตัวเองว่า ตอนที่เห็นเหตุการณ์นั้น ฉันยังไม่หลับแน่นอน จะว่าฝันก็ไม่ใช่ เพราะฉันมองเห็นพยาบาลสี่คนเดินปฏิบัติหน้าที่ในห้องใหญ่เหมือนเช่นเคยทุกๆคืน จะผิดกันเพียงแต่ว่าเป็นพยาบาลคนละชุดกับคืนก่อนเท่านั้น และไม่ว่าจะเป็นเตียงคนไข้ พยาบาล และคนไข้ในห้องนั้น ซึ่งเมื่อรับยาจากพยาบาลมากินแล้วก็ล้มตัวลงนอน สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเพียงภาพที่เห็นอยู่เป็นประจำตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่ ไม่ว่าใครจะคิดอย่างไร หรือมีความเห็นเป็นอย่างไร จะเอาฉันไปตัดหัวที่ไหนก็ตาม ฉันขอยืนยันว่าไม่ได้หลับและไม่ได้ฝันอย่างแน่นอน แมว เออจริงสินะ ฉันเห็นแมวสีดำตัวใหญ่มาก ยืนจังก้าที่หน้าต่าง ทันทีที่ความทรงจำตรงนี้แวบเข้ามาในสมอง ฉันเผ่นผลุงลงจากเตียง โดยไม่มีอาการของคนไม่มีแรงหลงเหลืออยู่เลย เพียงแค่สามสี่ก้าวยาวๆเท่านั้นเองก็ถึงหน้าต่าง แหงนหน้ามองหน้าต่างสูงใหญ่บานนั้น และมองมาที่กลอนตรงขอบหน้าต่างด้านล่าง ฉับพลันนั้นขนหัวลุกสู้ขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล ทั่วทั้งตัวเหมือนมีอะไรร้อนๆเย็นๆวิ่งสลับกันไปมาตลอด ทำให้ร่างชาไปหมด กลอน กลอนของหน้าต่างบานนั้นมีสนิมจับเกรอะกรังไปหมด ฉันยืนจ้องอยู่ครู่ใหญ่ จนกระทั่งร่างหายชา หน้าหายเห่อ แล้วจึงลองขยับกลอนดูเผื่อว่ามันอาจจะเปิดออกได้ แต่กลอนนั้นไม่มีทีท่าว่าจะขยับเขยื้อนแม้แต่นิดเดียว เพราะสนิมจับเครอะ แสดงว่าหน้าต่างบานนั้นไม่ได้เปิดมานานนักหนาแล้ว ฉันเหลือบสายตาขึ้นดูกลอนบนของหน้าต่าง พบว่ามีสภาพเช่นเดียวกับกลอนล่าง ฉันนับถอยหลังกลับมานั่งที่เตียงอย่างงุนงง แล้วจึงนึกทบทวนต่ออีก จริงสินะ ฉันลืมนึกไปเสียสนิทว่า หน้าต่างที่อยู่ตรงกลางเยื้องไปทางหัวเตียงของเตียงทั้งสองนี้ ไม่เคยเปิดเลยตั้งแต่ฉันมาอยู่ ตรงบริเวณใกล้เคียงทั้งสองนั้นจึงค่อนข้างมืดสลัวกว่าเตียงอื่นนิดหน่อย แต่ฉันไม่ได้ใส่ใจมาตั้งแต่ต้น แมวตัวใหญ่นั้นมายืนอยู่ที่หน้าต่าง ซึ่งกลอนมีสนิมจับเขรอะกรังนั้นได้อย่างไร อย่าว่าแต่แมวเลย แม้แต่คน ฉันก็ไม่เชื่อว่าจะขึ้นมาจากข้างล่าง และเข้ามาทางหน้าต่างได้ เพราะมันอยู่สูงจากพื้นดินมาก เอาอีกแล้ว ความรู้สึกเห่อชาเกิดขึ้นกับฉันอีกแล้ว งุนงงจริงๆ ฉันไม่ได้พูดเรื่องนี้กับพยาบาลหรือคนไข้ข้างเตียงเลย กลัวเขาจะหาว่าเพี้ยน พอสายหน่อย แม่นำอาหารเข้ามาให้ ฉันเล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาให้ฟัง แม่รีบไปดูหน้าต่าง แล้วหันมามองหน้าฉัน เอ่ยขึ้นสั้นๆว่า เก็บของกลับบ้านให้เร็วที่สุด พอดีหมอใหญ่มาตรวจ เมื่อหมอมาที่เตียงของฉัน แม่รีบพูดขึ้นก่อนว่า วันนี้ขอพาคนไข้กลับบ้านก่อนค่ะ หมอไม่พูดว่าอะไร ลงมือตรวจร่างกายของฉันแล้วพยักหน้า พร้อมทั้งส่งใบยาให้ไปซื้อยา แม่ให้ฉันเก็บของไปพลาง ส่วนแม่ออกไปซื้อยาตามใบสั่ง พักใหญ่จึงกลับเข้ามาพร้อมกับมาลัยสองพวง แม่ตรงไปที่หัวเตียง ยกมือไหว้ พร้อมกับพูดพึมพำพึมพำอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเอามาลัยแขวนไว้ที่หัวเตียง ส่วนอีกเตียงหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกัน แล้วเราสองแม่ลูกก็รีบเดินหิ้วของพรุงพลังออกมาจากโรงพยาบาลแห่งนั้นโดยเร็ว ขณะที่นั่งมาในแท็กซี่ แม่บ่นกับตัวเองว่า เห็นไหม หมอให้กลับไม่ยอมกลับ แต่ขออยู่ต่ออีกจนเจอดี เลยต้องเผ่นออกมาเอง หมายความว่าอะไรคะแม่ ฉันถามด้วยความสงสัย แม่จ้องหน้าฉัน แล้วทำตาโตก่อนจะพูดว่า ก็เจ้าของเตียงเขาไล่แล้วนะสิ ขืนไม่รีบกลับ รับรองแกไม่ได้กลับบ้านแน่นอน ฉันไม่ได้กลับไปที่โรงพยาบาลนั้นอีกเลย เพราะไม่อยากไปและไม่มีความจำเป็นจะต้องไป ตอนนี้ตึกหลังนั้นก็ไม่มีอีกแล้ว โรงพยาบาลได้สร้างตึกขึ้นมาใหม่หลายชั้น ตัวตึกสูงใหญ่โตมโหฬาร แต่ถ้าหากแมวตัวนั้นเป็นดวงวิญญาณของเจ้าของเตียงจริงๆ เขาก็ยังอาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้ เพราะถึงอย่างไรเตียงเหล็กนั่นก็ยังคงอยู่และรองรับร่างของคนไข้อีกหลายร้อยหลายพันคนตามเวลาที่เคลื่อนคล้อยไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเจ้าของเตียง หากท่านใดที่รับฟังแล้วรู้สึกชอบ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับหลอนต้องเล่านะครับ